อ่ะไปดูที่นครปฐมกันดีกว่าใกล้ๆกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็เชื่อได้ว่าทางนครปฐมเนี่ยก็รับสัญญาณได้นะทาง FM 103.5 เพราะว่าเป็นเขตพื้นที่ปริมณฑลแต่ว่าไม่รู้ว่าถึงอำเภอเมืองหรือเปล่าแต่น่าจะถึงนะประมาณสักศาลายาอย่างนี้ก็น่าจะได้นะเลยไปอีกนิดนึงเซ็นทรัลใช่ไหมมันจะมีเซ็นทรัลศาลายาใดๆแถวๆนั้นนี้ทีนี้ในช่วงที่นครปฐมตอนนี้เขามีการจัดงานด้วยนะครับแล้วก็คุณอนุทินนะครับเขาเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็เดินทางไปที่จังหวัดนครปฐมในช่วงเทศกาลสงกรานต์มาเขาไปนี่ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ อ่า
เอาผ้าไปห่ม
อืมองค์พระปฐมองค์พระปฐมองค์พระปฐม
นครปฐมอ่ะ <laughs> ห่มนครปฐมเลย <laughs> ห่มทั้งจังหวัดเลย
เออผ้าเอาผ้าไปแบบเอาผ้าไปห่มองค์พระปฐมเจดีย์ไงซึ่งเขาก็จัดเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าปีนี้ก็ไปสรงน้ำพระสงฆ์ด้วยเทศกาลสงกรานต์นะคะโอเคก็บริเวณลานหน้าพระรุ่งโรจนฤทธิ์ค่ะองค์พระปฐมเจดีย์ที่นครปฐมค่ะก็
อา ใช่ อา อา ช้าๆใจเย็นๆ
มีนางอะไร
ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่านช้าๆอ่านช้าๆไม่ต้องรีบ
ฉันเย็นกับเธอมามากพอแล้ว ค่ะนางสาวธนนนท์นะคะนิรมิต
ช้ากว่านี้อีก เออ
เดี๋ยวฉันขึ้นซับไตเติลให้เนาะ
<laughs>
แล้วให้คุณผู้ชมไปอ่านเอาเองเนาะ ดีไหม แล้ว
นี่เขาไป
แล้วถามว่าฉันจะทำอะไรต่อฉัน
อุ๊ย
บอกอะไรอีกอะ
เสื้อคุณภริยาของคุณหนูอนุทินน่ะ
อืม
คุณรองนายกเสื้อเขาสวยเนาะ
อืม ค่ะ
เป็นสีชมพูนี้อาเขาใส่เสื้ออันนี้เขาไปถ่ายรูปกันไปห่มผ้าอุ๊ยเป็นสีชมพูจริงๆด้วย
ค่ะ ก็มีท่านอนุทินใช่ไหมไปร่วมใช่ไหมแล้วมีภรรยาไปด้วยแล้วก็มี
ใช่ นี่ๆ
ผู้ว่านครปฐมไปด้วยนะครับมี
อา
ข้าราชการนะคะแล้วก็ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะและเป็นประชาชนทั่วไป
อาอุ๊ยของนครปฐมเขาสามัคคีเห็นไหมเขาใส่มาเป็นเสื้อลายเดียวกันอย่างงี้
เขาก็ต้องนัดทีมเขามีกลุ่มไลน์ไหมล่ะเขาก็ต้องมีไลน์กลุ่มไหมล่ะ
อา เออ ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่นัดกันเลย <chuckles>
<laughs>
เออแต่น่ารักเขาใส่เป็นเสื้อแบบว่าสงกรานต์อะไรอย่างงี้
THE STATES TIMES Fresh ฮีลใจไทยแลนด์